อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ เราก็มาทำปลานะครับนี่ปลา ปลาซิว ปลาซิว แช่แข็งไว้นะครับปลาซิวปลาแปบตัวเล็กครับ อันนี้ก็ ทีมงานทีมงานขาเมาเราก็นั่งทำ บีบขี้ครับบีบขี้ วันนี้ก็ทำเมนู แกงป่านะแปลงแกงป่าครับ อ่านี่ครับกำลังบีบขี้
เราไม่กินทั้งขี้
เนี่ย
เดี๋ยวกินขี้
แต่กินขี้ไม่ได้ขี้มันขม แต่ถ้าดูดนมก็พอได้อยู่ครับ <laughs> เนี่ยตอนนี้ก็
ขี้ไม่ได้ครับเอาทั้งขี้ได้อยู่
กำลังทำอยู่เลยนะเนี่ย ท่ามกลางบรรยากาศนะครับบ้านบ้านนอกคอกนา อ่าฝนตกครับตอนนี้ ฝนกำลังตกอยู่เลย อืม
เฮ้ยมีกุ้งด้วยไหมโอ้มีกุ้งด้วย
อ่านี่ชัดชัดหน่อยครับไฟ อ่าแช่แข็งไว้นะครับ ปลาซิวตัวเล็กปลาซิวตัวเล็กนะครับ
เดี๋ยวเมื่อไหร่จะได้กินไม่รู้
ฝนกำลังตกเลยนะครับ ช่วงนี้หน้าฝน
มา มาครอบเนี่ย
ซื้อแม่ค้าไว้หลายวันละ แต่ไม่มีเวลาทำ หมกใส่ ในช่องฟิตแช่แข็งไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็เอามาละลายน้ำแข็ง ก่อกันเป็น ปื้นเลย
จะได้แดก
อ่านี่มือโปรครับ
เราจะได้แดก
จานกินครับจานกิน
อืม จานเทแล้วขาวจานหน่อยดิเร็ว
อ่า อันนี้อันนี้จานปองครับจานปอง แต่รู้สึกว่าช่วงนี้จานปองจะแก่ไปนะผม
ใบ ช่วงนี้
หัวขาวเลย
ช่วงนี้ใบหวยไม่ค่อยถูก
วัน วันนี้ ซื้อหวยก็ไม่ถูกนะก็เลย
โดนหวยแดกมาแดกปลาดีกว่า
เออมาแดกปลาดีกว่า <laughs> เนี่ย ตัวเล็กแต่อร่อยนะครับแกงนี่สุดยอด ลำขนาดแซ่บขนาด แกงป่านะครับ
กินทั้งตัว กินทั้งตัวแต่เราไม่กินขี้มัน
เนี่ย ปลาแบบนี้ เอาไปทำ ปลาจ่อมก็อร่อยนะครับปลาจ่อมก็อร่อย รสชาติอำลำอำลำกินกับ ว่านม่วงหรือหรือเขาเรียกว่าอีกชื่อหนึ่งก็ ขมิ้นขาว
ทอดก็อร่อย
น่า
ซุปแป้งทอด อันนี้ต้องหมก ใส่ใบตอง ก็ย่าง แซ่บ
อันนี้สูตรทำได้หลายสูตรได้ได้หลายเมนู แล้วแต่ชอบนะครับทางภาคอีสานก็ทำเขาเรียกหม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 ้อหมกใบใส่ใบตองแล้วเอาไปย่างใส่เครื่องแกงหน่อย แต่นี่ภาคกลางก็ผมก็มีแค่เมนูแค่แกงป่าแล้วครับ แต่จริงถ้าเอาไปทำห่อหมกก็น่าจะได้นะเนี่ย อ่ายกยกยกขึ้นหน่อยดิ อ่ายกขึ้นหน่อยดิ อาจารย์ปองเออเนี่ยเนี่ยแช่แข็งไว้โหแข็งโป๊กเลย
แข็งอยู่เลย
อ่านี่ขาขี้เมาเราทำกับแก้มก่อนนะครับ <laughs> แหมท่ามกลางบรรยากาศฝนตกครับตอนนี้ อ่า บรรยากาศบ้าน บ้านนอกนะครับบ้านนอก
ทอดมาหลายวันแล้ว
อ่าบ้านนอกคอกนา อ่าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ อ่าฝากสมาชิก ใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเที่ยวหน้าผมจะทำคลิป อ่าสนุกสนุก ดีๆให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกครั้งนะครับ บ๊ายบายครับ